สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราที่อยู่ร้านกาแฟ เราอยู่ที่ร้านกาแฟ เราที่อยู่ร้านกาแฟ เราเรียกเรียงศัพท์แปลกๆ คือร้านนี้ค่ะ อ่านว่า The Bell หรือเปล่า
นั่นน่ะบิว บิวหรือเปล่า
บิวอะไรก็ไม่รู้ โอเคแต่เนี่ยแต่ละ60
แล้วบิว
บาท อ๋อ ไม่ใช่สิ เป็น70 เพราะว่าเราเพิ่มวิปครีมนะจ๊ะ เดี๋ยวหาตังค์อีกก่อน รสชาติก็โอเค มันเป็นชาเขียวมัทฉะ เขาเขียนไม่บอกอย่างนั้นเลย แล้วที่นี่ก็มีทั้งกีตาร์แล้วก็อุ๊กอุ๊กอุ๊กจากนี้ อุ๊กค่ะ
เล่นเป็นไหม
เล่นไม่เป็นนะคะ แต่เราก็เอามาถือเก๋ๆ แล้วสักพักเราก็ถ่ายรูปไปตามระเบียบค่ะ ร้านก็โอเคนะ ไฮโซ มีคนนั่งด้วย อันนี้เรามาคนเดียวค่ะ กับผู้จัดการส่วนตัวของเราค่ะ ผู้จัดการส่วนตัวพี่เลี้ยงเด็กค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จนะจ๊ะ ก็มาชิวๆ ไม่ได้กินอะไร
กินแก้ว25 บาทค่ะ
เท่ากันนะคะ
แก้วแกล้งเพื่อน
แก้วเท่ากัน
แก้วไม่ชวนมากินนะ
เอาแก้วก็บอกอยู่ว่าแก้วจะพามากินชาเย็น
อย่าแก้วไม่บอก
ถ้าบอกจะพามากินกาแฟคูโบต้า
เราบอกว่าเราหิวน้ำเธอไม่พูดเราอะไร
นี่ มันคือร้านคูโบต้า ทำเลดีมาก นี่เราจะโชว์ว่าเราไปถอยอะไรมา2อัน ถูกและดีอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทาราทาราทารา ทาราทารา นาฬิกาค่ะ
ผิดข้างค่ะกับหัวค่ะ
ตรงนี้ค่ะ อันเดียวกันกับสีม่วงตัวนี้นะจ๊ะ รุ่นเดียวกันแต่คนละสี
ราคาเท่ากัน60
นี้ด้วย
บาท
65 65 65 บาท อันนี้มีคนฝากซื้อ ฟ้านะจ๊ะ ที่นี่มีที่นี่มีทูเอ้ย มีฟรีไวไฟ แล้วก็เขามีรหัสตั้งไว้ให้เลยนะ จะแนะนำว่า เข้ามาอย่าไปถามนะคะ เขามีตั้งไว้ให้เลย นี่จ้ะเขามีตั้งไว้ให้ มีบาร์ด้วย ตรงนี้มีบาร์ เดี๋ยวได้จะโชว์อูค่ะ เดี๋ยวได้เป็นบริโภคพเนจรค่ะ อันนี้นะจ๊ะ 65 บาท 65บวก65 มันเท่าไหร่วะ
เป็น130
130 เออ อันนี้รสชาตินะ คล้ายๆสตาร์บัคแต่ว่า มันเป็นแบบรสชาเขียวเข้มข้นที่เป็นชาเขียว แต่ว่า มันดูจืดอะ มันไม่หวานเราชอบมันไม่หวานแบบนี้แหละ
จืดมากเพราะว่า
เราชอบ มีหลายเพลงก็โอเคนะจ๊ะ
ปิดทุ่มหนึ่งอ่ะ
นี่ ไปทุ่มหนึ่งเหรอ เขามี iPad ให้เล่นด้วย เครื่องเดียว <laughs> แต่ไม่รู้ เราไม่ได้ถ่ายอะไปส่ง เอา เดี๋ยว มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดมันไม่ได้ตั้งข้างคูโบต้า
ไม่ได้ข้างอยู่ในเลยค่ะ
จริงๆมันอยู่ในคูโบต้า ก่อนจะถึงบิ๊กซี บิ๊กซีถ้ามาทางเส้นโพลีนะ แล้วมันก็จะมีคูโบต้าสีส้มๆไปเข้ามาเลยไม่ต้องกลัวไม่แพง อันนี้แก้วละ60 บาท แต่ตอนนี้เป็นแก้วละ70 บาท เพราะว่าเพิ่มวิปครีม อย่างอื่นก็50 บาท 40 บาทราคาปกติทั่วไปค่ะ โอเคไปแล้ว ถ่ายรูปก่อน บ๊ายบาย